ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคู่ในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมารีวิว ID ทำการครบรอบ 2 เดือนนะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดมาครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 616 ของเรานะ ว่า ID ผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับใน ID นะ ผมคือจะเปิดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดเติมเงินเป็นของดองเป็นของในบ้านเป็น figure เป็นอันดับนู่นนี่นะครับผมคือจะพาไปดูทั้งหมดเลยนะครับว่า ID ผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างละกันเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราทำการจะพาไปดูผู้โชคดีนะครับ ที่ทำการ ทายถูกนะครับ ว่ายอดเติม ID ผมเนี่ยเติมมาละกี่บาทนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่ามีคนไหนบ้างละกันเนาะเดี๋ยวเราทำการจะไล่ตั้งแต่เม้นแรกตั้งแต่เม้นล่างๆครับจนเม้นสุดท้ายนะ ว่าจะมีคนถูกบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนถูกเลยก็อาจจะแบบ เก็บไปจัดกิจกรรมครบรอบ 7,000 sub ไหมเพราะว่าตอนนี้คือช่องผมก็ทำการครบ 7,000 subscribe เรียบร้อยครับผมนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับผมที่ทำการกด subscribe แล้วทำการช่วยกดไลค์คลิปทุกคลิปด้วยครับผมนะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับผมนะ เป้าหมายต่อไปคือ 10,000 sub ครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมฝากกด subscribe ช่องผมด้วยครับผมนะส่งผมไป 10,000 sub ด้วยครับผมนะ โอเคมา เราทำการจะพาดูแต่อันดับพลังแล้วก็อันดับนู่นนี่นะครับผมทุกอย่างเลยนะ อันดับพลังครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่3ครับผมนะพลัง 30 ล้านนะครับตรงนี้นะ คุณซันนี่ลิวครับผมนะ43 ล้านนะคุณอีซี่แมนนี่คือ 40 ล้านนะ แล้วก็คุณลิลินครับผมนะทำการย้ายมาอยู่กิลด์เดียวกับเราครับผมแล้วสลับกิลด์เดมอนสเลเยอร์ผมตรงนี้นะ โอเค22 ล้านนะพี่โปเต้เรานี่คือก็ 22 ล้านนะครับเมทัลแบทก็ 15 ล้านนะ โอเค แต่ละคนนี่คือก็พลัง 10 ล้านเยอะนะครับสำหรับกิลด์ เดมอนสเลเยอร์กับกิลด์เทพซ่าผมนะก็คือ 10 ล้านกันเยอะมากเลยผมตรงนี้นะนี่ ตอนนี้นะครับ 10 ล้านนี่คือน่าจะมีประมาณ 15 คนนะครับ คนล่าสุดน่าจะเป็น คุณจัสเจนะครับตรงนี้นะ 10 ล้านเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะเอาเรื่อง พานดาผมนะ เราอยู่อันดับที่ 5 ผมนะเรานี่คือเลเวล87 นะครับ ตรงนี้นะ โอเคอันดับหนึ่งก็เป็นคุณซันนี่หลิวครับผมนะ เลเวล88 นะครับโคตรสุดนะ ต่อไปผมนะตัวละครสุดแก่นะครับ อยู่อันดับที่ 3 นะครับ พลัง 8 ล้านนะครับสำหรับกาโร่นะ กับพลัง 8 ล้าน โอเค ส่วนกิลก็อยู่อันดับเหมือนเดิมครับผมนะกิล top 1ครับผมนะ300 ล้านหรือเปล่าผมตรงนี้นะ เป็นกิลเดมอนสเลเยอร์ผมนะ อนาคตก็คิดว่าน่าจะได้ร่วมกับกิลของพี่โปเต้นะครับ อนาคตนะ ตอนนี้ก็คือ แยกกันอยู่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าคือคนยังเล่นเยอะอยู่นะ อนาคตก็อาจจะได้รวมกัน โอเคมา เราไปดูเรื่องแต่งใน house เลยครับผมนะเดี๋ยวค่อยออกมาดูนอกบ้านแล้วกันเนาะ โอเคไปครับผมนะซ้ายสุดเลยแล้วกัน มา เราไปกันที่ฝึกฝนเลยครับผมนะ สำหรับฝึกฝนนะครับผมก็ได้ทำการอัพเต็มเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ลงยิมชั้นต้นครับเต็มนะชั้นกลางเต็มชั้นสูงเต็มนะครับแต่ว่าฝึกฝนพิเศษนี่คือมันเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็คืออัพแค่แบบพอได้เล่นนะครับ ตรงนี้นะสำหรับฝึกฝนแบบเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคลงยิมสุดยอดก็คือตันนะครับ ลงยิมพิเศษก็ตัน เหลือแค่ลงยิมชำนาญนะครับ ที่ยังไม่ตันนะครับ เพราะว่า ตังในเกมเรามันมีน้อยนะครับ ก็ค่อยๆอัพไปนะสำหรับ ลงยิมชำนาญนะ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายผมสำหรับลงยิม master นะครับ ก็คือจะเปิดตอนเราเลเวล 95 นะครับ แล้วก็ด่านนักก้า340 ดาวนะครับ ก็น่าจะอีก โอ้ผมคิดว่าน่าจะประมาณเกือบๆสิ้นปีหน้านะครับสำหรับเลเวล 95 นะ เพราะว่ามันก็นานอ่ะ เพราะว่าหลังๆนี่คือกว่าจะอัพ1เลเวลเนี่ย มันใช้เวลานานมากเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ต่อไปผมนะห้องวิจัยนะ มีเป็นคอเจนอสนะครับเลเวล6นะ คอบอมนะครับเลเวล3แล้วก็มีเนี่ยผมนะราชาทะเลลึกนะครับเลเวล3นะอัศวินเลเวล3แล้วก็คอยุงนะครับเลเวล3แล้วก็เป็นคอเด็กของเรานะครับเลเวล4นะครับนี่นะนี่เป็นไงคอเด็กเลเวล4โคตรตึง ต่อไปผมนะข้างในมีเป็นคอเด็กนะครับ เกโลนะบาคุซัน อันนี้คือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ต้องใช้กุญแจนะครับอีกหนึ่งอันนะในการปลดล็อกก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปสลับกุญแจนะ ก็คือคิดว่าน่าจะได้ปลด ครบทุกช่องนะครับสำหรับข้างในเนาะ โอเคต่อไปครับผมนะ ความสำเร็จนะครับ ก็เป็นอันดับ1นะครับ ตรงนี้นะ นี่แต้มสำเร็จของผมก็คือ 5,945 จุดนะครับ ใครที่ อาจทำแต้มได้อะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกได้ครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์616นะครับ ว่าใครอยู่ top ไหนบ้างละกันเนาะเรานี่คือขยันเก็บ quest นะครับ ก็เลยได้เป็นอันดับ1นะครับในสำหรับผลงานตรงนี้นะ ก็ถือว่าโอเค อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ มีที่ให้เราได้เป็นที่1อยู่นะ โอเค ต่อไป figure ผมนะ ตอนนี้คือเราเปิดถึงหน้าที่ 17 นะครับ หน้า 18 นี่คือจะต้องเลเวล 88 นะครับ ตรงนี้นะ โอเค หน้า 16 ก็ปลดประมาณนี้ครับผมนะ นี่ปลดประมาณนี้เลย ใครที่ดูไม่ทันสามารถทำการกอย้อนดูได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ว่าผมปลดตัวอะไรบ้างแล้ว หรือว่ายังไม่มีตัวไหนนะ นี่ครับผมนะ บางตัวผมก็ยังไม่มีก็สามารถ กอย้อนดูได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ก็ค่อยๆไปกันนะ โอเค อ่ะ โอเค ประมาณนี้ผมสำหรับ figure นะ ต่อไปครับผมนะ เราจะพาไปดูทางด้านของตัวกระเป๋าก่อนเลยครับผมนะ กระเป๋าผมตอนนี้คือเราก็มีของดองประมาณนี้ครับผมนะ มีปองส้มอยู่ประมาณ 569 ปองแล้วครับ ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรอดูกิจกรรมเติมเงินของวันที่ 12 นะครับสำหรับการต้อนรับซีซั่น3นะครับของ One Punch Man นะครับว่ามันจะมีกิจกรรมเติมเงินอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าที่ผมไปดูในช่องของคุณจัสเจกับช่องของคุณวันป้องเนี่ย คือมันมีกิจกรรมเติมเงินที่มันได้อาวุธ3ดาวกาโลกคนนะครับของเซิร์ฟนอกนะของเซิร์ฟจีนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยต้องมารอดูอีกหนึ่งทีนะครับว่ามันจะเป็นอาวุธตัวไหนนะ เพราะว่าตอนนี้คือผมก็ยังไม่ค่อยอยากใช้ปองมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยรอดูกิจกรรมก่อนนะครับวันที่ 12 นะ ว่าแบบถ้ามันมีของแบบน่าสนใจเราก็อาจจะแบบเอาสุดนะครับตรงนี้นะ ก็คือค่อยๆเก็บไปละกัน โอเค แล้วก็มีเนี่ยผมนะ ปลุกตื่นรูทครับผมนะ 60 เศษนะ ก็ได้ประมาณ 3 ก้อนนะ เพราะว่าก้อนนึงนี่เคยใช้ประมาณ 20 เศษนะ แล้วก็มีกลยุทธ์สีส้มนะครับเหลือ1อันนะครับ ตรงนี้คือยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าคือมันเหลือใช้นะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนละกัน โอเค แล้วก็มีหินปลุกตื่นนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้นะก็คืออนาคตผมคิดว่าผมเองเนี่ย อาจจะทำเมลสกาดนะครับ เพราะว่าต้องการตัวแบบปีศาจเนาะ อย่างน้อยก็คือเอามาชุบชีวิตก็ยังดีนะครับสำหรับเมลสกาดนะ แต่ว่าคือหินพัฒนายังไม่มีก็เลย ขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับ หมกไว้ก่อนละกันนะ <laughs> โอเค แล้วก็มีตั๋วดังครับผมนะ 30 ใบนะ ตัววุธ17 ใบก็คือน่าจะรอเอาอาวุธด้วงนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเค แล้วก็มีตั๋วม่วงครับผมนะ 12 ใบนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอเดือนหน้า อ่ะ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็มีหินพัฒนาปีศาจนะครับ 3 เม็ดนะ แล้วก็มีหินปลุกตื่นกาโลนะครับ 1 เม็ดเผื่อ หินพัฒนาเหลือนะครับ อาจจะได้ทำ part 2นะครับสำหรับกิจกรรมแจกฟรีเนาะ โอเค เรามีอะไรบ้าง แล้วก็มีนี่ครับผมนะ ดาวม่วงอุปกรณ์กันนะครับ 4 อันนะ แล้วก็มีรูปร่างของผมนะเซตจักรกลนะครับ เหลือ1อันนะ ก็คือของแดงครับผมนะ แล้วก็มีนี่ครับผมนะปากกาเอาไว้รีออฟสำหรับการ์ดบัฟนะครับ 10 อันนะ โอเค แล้วก็มีตา S นะครับ 1 อัน มีอาวุธ3ดาวเกียววินนะครับ อาวุธ3ดาวเจนอสนะ โอเค ส่วนนี้บุกตื่นก็มีประมาณนี้ครับผมนะ หินกระบองเหล็กนะครับ หินโกเกสึนะ หินแฟดประกายแสง แล้วก็หิน เจ้าบาคุซันเนาะ แล้วก็มีเพชรสีสันนะครับ 23 เม็ดนะ ก็อย่างที่บอกครับผม ผมก็ทำการเก็บนะครับ 90 อันนะ เพื่อทำการแลกรูนที่ผมยังไม่ได้ปลดเนาะ โอเค สำหรับตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมนะ สำหรับกระเป๋านะ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วแหละ ต่อไปครับผมนะ ไปดูกันที่ ค่าลบเลยครับผมนะ ค่าลบตอนนี้คือผมเปิดใช้ประมาณนี้ครับผม ได้พลังนี่ประมาณ 100,000 นะครับ โอ้โห นี่คือเกือบเป็นเลขตองหนึ่งนะ เสียดายครับผมนะ เกือบเป็นตองหนึ่งละ โอเค พลังก็ได้ประมาณนี้ครับผมนะ ผมใส่เป็น โจมตีครับผมนะครับ เลเวล 9 นะ ได้พลังประมาณ 5,000 นะ แล้วก็อันที่2ครับใส่เป็นอัตรา critical ครับผมนะ 3.02% นะสำหรับตรงนี้นะ โอเค ต่อไปกันที่ rune ครับผมนะ ตอนนี้พลัง rune ผมได้ทั้งหมดประมาณ 9,300,000 นะครับ อนาคตคิดว่าถ้าเราปลดไอ้สนามแรงบิดอัปเกรดเนี่ย ยังไงก็คิดว่าน่าจะขึ้น 10 ล้านชัวร์ๆนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเค ตอนนี้คือปลด rune หัวใจนะ ไอ้ rune อมตะอัปเกรดนะครับ เรียบร้อยนะสำหรับเม็ดก็ฝั่งประมาณนี้ครับผมนะ คืบหน้ากันชนแล้วก็ต้านทานนะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปผมนะ คมแฝกอัปเกรดก็ใส่แผ่นประมาณนี้ผมนะ อัญมณีคืบหน้า อัญมณีกันชน โอเค ต่อไปอันนี้ก็คือยังไม่ได้ปลดนะครับ รอปลดในอนาคตนะสำหรับสนามแรงบิดอันติเนาะ ก็รอเลยครับผมนะสำหรับเดือนหน้านะ ปลดอย่างแน่นอน ต่อไปผมนะหัวใจนั้นอัปเกรดนะครับหัวใจนั้นอตินะก็ได้ก็ใส่แผ่นตาเนี้ยผมนะคืบหน้ากันชน โอเคแล้วก็มีเป็นวายุเฟินชีพวกผมนะทำการปลดเรียบร้อย คมดาบทะลวงนะครับก็ปลดเรียบร้อยนะสลับรูนเนาะ ต่อไปกลยุทธ์นะครับตรงนี้นะ โอเคฮีโร่ผมก็ใส่เป็นสีส้มนะครับทั้งหมด8แผ่นนะครับมันจะได้พลังแบบมหาศาลเลยนะครับตรงนี้นะ นี่ก็ใส่เป็นห้ามขยับนะครับเพิ่ม HP นะครับ 5% นะสำหรับ1ดาวเนาะ ต่อไปผมนะใส่เป็นศูนย์เสียนะครับก็คือเป็นอัตราสะท้อน damage นะครับเพิ่มขึ้น 9% นะ ก็ถือว่าทำให้กาโร่ผมเนี่ยมันสะท้อน damage ได้แรงกว่าคนอื่นที่ไม่ได้ใส่กลยุทธ์ ศูนย์เสียนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าได้เปรียบนิดนึงนะนิดนึงแล้วก็เอา โอเค ต่อไปปีศาจครับผมก็ใส่เป็นแบบคะเซตนะครับเพราะว่าคือเราใส่แบบว่าดันพลังนะครับตรงนี้นะคือมันยังหาแบบ ตัวแทนตัวดีๆแบบยังไม่ได้นะครับก็เลยใส่แบบว่าได้พลังไปก่อนแล้วกันนะสำหรับปีศาจเนาะ ต่อไปวุธก็เหมือนกันนะครับยังไม่มีเซตลงตัวนะครับก็เลยต้องใส่แบบดันพลังไปก่อนแล้วกันนะประมาณนี้ ต่อไปต่อสู้นะครับก็ใส่เหมือนกันนะครับก็คือเอาพลังไปก่อนนะก็คือยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันยังแบบไม่มีเซตตายตัวเหมือนกับว่าอันนี้นะครับเพราะว่านี่คือเราได้จากกิจกรรม ร้านค้าเค้กนะครับที่มันผ่านมานะก็คือมันสามารถเลือกแผ่นได้นะตรงนี้ก็คือมันก็ดีอ่ะ โอเคต่อไปเทคนิคก็คือใส่ประมาณนี้ครับผมนะก็คือดันพลังเหมือนกันนะครับสำหรับทุกสายนะ ก็ได้พลังนะครับตรงนี้นะ ต่อไปสายพลังก็ใส่เหมือนกันนะครับแบบดันพลังนะยังไม่ได้มีเซตตายตัวเหมือนกัน โอเค ต่อไปผมนะตัวละครนะครับเดี๋ยวผมทำการให้ดูก่อนครับผมนะว่าผมมีตัวอะไรบ้างครับผมนะ มีเป็นกาโร่ครับผมนะนำทัพโดยกาโร่นะเกลวินครับผมพิกก็อตนะจักรพรรดิเด็กอาชูราคาบุโตะเฮไฟเฟรมนะครับนี่นะแล้วก็มีเป็นอัศวินจักรกลนะครับทัตสึมากินะ กาโร่ SSR บวกอัศวิน SSR บวกแล้วก็พิกก็อตระดับ SSR บวกนะครับนะ ราชาทะเลลึกด้วงโอเคสำหรับตัว SSR บวกก็มีประมาณนี้ครับผมนะ โอเคก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับตัวละครนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าพอได้มีเล่นนะ อ่ะ มาเราจะพาเจาะทุกตัวแล้วผมนะสำหรับตัวละครนะ โอเคกาโร่ผมนะ4ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะครับเป็น part 1นะครับพลัง8ล้านนะ พัฒนาทักษะนะครับก็เจาะตานี้ผมนะแผ่นทางตุรุนะครับเลเวล5นะต้านขีดเลเวล6ต่อต้านนะครับเลเวล5แล้วก็เป็นต้านขีดเลเวล5นะครับตรงนี้นะ โอเคไอเทมเฉพาะก็3ดาวครับผมนะตาเฉพาะก็4ดาวนะอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตรงนี้นะแล้วก็มีเป็นของแดงนะครับทั้งหมด3ชิ้นนะนี่ครับผมนะจักรกลแล้วก็เป็นไซบอกนะครับตรงนี้นะค่อยๆทำมาแล้วกัน โอเคกา buff ก็ตามนี้ครับผมนะ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมจะให้กดดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าให้ผมพูดหมดเนี่ย ผมน่าจะหน้ามืดตามัวหมดนะครับ ตรงนี้นะอาจจะแบบพูดไม่ค่อยไหว โอเคพี่ก๊อตครับผมนะ part 1เหมือนกันนะครับสีดาวเหลือง3แล้วม่วงนะพลัง5ล้าน โอเค ทักษะก็เจาะแค่หน้าเดียวนะครับ ตรงนี้นะ นี่เจาะตามนี้เลย โอเคไอเทมเฉพาะก็2ดาวนะครับตาเฉพาะก็3ดาวนะ ของก็ใส่เป็นเน้นโจมตีนะครับสำหรับพี่ก๊อตนะ นี่ใส่โจมตีให้ผมนะ4ชิ้นนะ กา buff ก็สีทองนะครับแน่นๆนะ3ชิ้นเลย นี่เป็นไง นี่ครับผมนะโคตรสวยนะ กา buff ก็ถือว่าได้อยู่ โอเค ต่อไปผมนะชุล่าคุโบโตะครับผมนะ4ดาวเหลือง3ดาวม่วงเหมือนกันนะครับ เป็น part 1นะครับ พลัง5ล้านนะ พัฒนาผมนะเจาะทักษะหน้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ใส่เป็นแทงนะครับ2อันนะ แล้วก็เป็นต้านคี โอเค ไอเทมเฉพาะก็2ดาวนะครับ รอวันที่ประมาณวันที่ 17 18 นะครับอู้3ดาวน่าจะเข้ามา return นะครับ ผมก็เองก็น่าจะสุ่มนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบปีศาจอ่ะ ผมก็คงน่าจะต้องเก็บแล้วแหละนะครับสำหรับอาวุธดวงนะ ต่อให้มันจะเป็น part หนึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่าคืออาวุธ3ดาวเนี่ย คือมันแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ คือมันมีผลนะ นี่ผมนะ damage 1,200%นะครับ จากเดิมทีแค่ 900%นะ ผมก็คงน่าจะต้องเอาแหละนะ เก็บไว้ก่อน โอเค ส่วนด้วงก็ใส่ของตามนี้ผมนะ เน้นเป็นโจมตีเหมือนกันนะครับนี่นะ โอเค ประมาณนี้กาเบาก็มีประมาณนี้ครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปผมนะเกียววินนะ เป็นตัว speed นะครับในทีมนะครับ3ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะ part 1พลัง4ล้าน โอเค ทักษะก็เจาะตามนี้ครับผมนะ หน้าหนึ่งเหมือนกัน โอเคไอเทมก็2ดาวผมนะ ตาพอก็3ดาวนะ ของนี่คือเน้นเป็นโจมตีความเร็วนะครับ เพราะว่าเน้นเปิดก่อนนะครับ เน้นให้มัน boost ให้เพื่อนนะสำหรับเกวินนะ โอเค กา buff ก็มีประมาณนี้ครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปผมนะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับ เป็นคอหลักณตอนนี้นะครับ ก่อนที่คอเกโร UR จะเข้ามานะครับ ก็เป็น2ดาวเหลืองนะครับ พลัง3ล้านนะ โอเค ทักษะก็คือไม่ได้เจาะนะครับ เพราะว่าคือมันต้องทำ3ดาวนะ เราทำไม่ได้ โอเค ไอเทมก็2ดาวผมนะ ตาพอก็2ดาวนะ ของก็คือเน้นเป็นใส่เลือด3ชิ้นนะครับ โจมตี1ชิ้นนะ โอเค กา buff ก็ตามนี้ครับผมนะ ใส่แบบว่าขำๆหน้านี้ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ต่อไปเฮฟเฟมครับผมนะตัวท้ายของทีมนะครับนี่นะ เป็น3ดาวเหลือง1ดาวม่วงนะครับ part 1นะ พลัง2ล้าน โอเค ทักษะไม่ได้เจาะนะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปผมนะไอเทมก็ไม่ได้อัพนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าคือมันเขาเรียกไงเราใส่ให้มันครบคอนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพอะไรมากมายนะสำหรับเฮลไฟเฟมนะ อุปกรณ์ก็ใส่แบบมั่วๆซั่วๆไปนะครับ เน้นไปโจมตีนะสำหรับเฮลไฟเฟมเนาะ โอเค กา buff ก็มีประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อไปผมเราจะพาไปดูทางด้านของตัวอันดับเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ อันดับลานประลองนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่อันดับ4ครับผมตรงนี้นะพี่โปเต้นี่คืออยู่อันดับ5เนาะ โอเค ต่อไป arena สุดยอดนะครับ เป็นไต่เขาฮีโร่เนาะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่4นะครับของไต่เขาฮีโร่เนาะ ส่วนปีศาจนะครับอยู่อันดับที่ 7 นะครับ ตรงนี้นะ โอเค อ่ะ ต่อไปให้ผมนะศูนย์การฝึกฝนนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการฟาร์มด่านเนี่ย จนถึงเป็นด่านนักกล้าแล้วนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นต่อสู้นะครับ ด่าน 6 นะ สายพลังนะครับ ด่าน 4 นะ สายวุฒิด่าน 2 สายเทคนิคนะครับ ด่าน 6 นะ โอเค ส่วนสมาชิกก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับทีมตัวละครตัวหลักนะ เราก็ใช้ประมาณนี้ โอเค ส่วนฝึกสายนะครับก็อัพเป็นเลเวล 10 นะครับ ทั้งหมด 4 สายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อสู้สายวุฒิสายเทคนิคสายพลังนะครับ ก็คือขั้น 10 หมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ส่วนศูนย์กันนี่คือเราก็อัพได้ประมาณนี้ครับผมนะ เพราะว่าคือไอชิปเนี่ยคือมันหายากนะครับ เราจะต้องเติมแพ็คอย่างเดียวนะครับสำหรับตรงนี้นะ ก็คือเน้นวันละ109 บาทพอนะครับ มันก็ได้ตั๋วนี้3ไม้ได้เพชร180 ได้นี้100 ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับรายวันนะ พอได้อยู่ โอเค พลังเราได้จากตรงนี้คือ 900,000 นะ มา ได้เวลาพาไปดูยอดเติมนะครับ ว่ายอดเติมไอดีผมเนี่ย เติมไปแล้วกี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีผู้โชคดีบ้างหรือเปล่านะสำหรับยอดเติมเงินของนายคุงนะ โอเคไป ยอดเติมเงินไปดูกันที่โบนัสนะครับ ตรงนี้มา เปิดมานะครับก็อยู่ที่ 11,585 แบงค์นะครับ ลองไปคูณ 5 ดูนะครับ ว่าเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะ ยอดนะครับก็คือ 57,925 บาทนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ปัดไปประมาณเกือบ 58,000 นะ โอเค เดี๋ยวเราทำการจะพาไปดูนะครับ ว่าจะมีผู้โชคดีได้รางวัลบ้างหรือเปล่าสำหรับ6 คูปอง 5 รางวัลนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีคนได้คูปองฟรีจากไนท์คุงมาหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ไปดูผู้โชคดีเลยครับผมนะ โอเคผมทำการตัดภาพมาที่คลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับ ก็คือผมได้ทำการให้ทุกคนนะครับทำการเม้นนะครับ ว่ายอดเติมเงินผมเนี่ยเติมไปแล้วกี่บาทนะครับ แล้วก็ทำการแจ้ง UID ไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีผู้โชคดีได้บ้างหรือเปล่านะครับสำหรับ6 คูปองนะ โอเคไปครับผมนะทำการดูล่างสุดเลยกันนะครับผมนะ เอาเป็นใหม่ล่าสุดเลยกันนะครับ เราจะดูตั้งแต่อันล่างๆสุดๆเลยแล้วกันนะครับ ดูกันนะครับว่าจะมีใครเดาถูกบ้างหรือเปล่านะ โอเคอาจารย์เบลนะครับ บอกว่า 78,000 โอ้โหอันนี้คือไกลไปครับผมอาจารย์เบลนะ <laughs> มากเกินไปหน่อย 80K อันนี้ยังไม่ถูกนะครับ 65,000 อันนี้ก็คือยังไม่ถูกเหมือนกันนะ 82K ก็ยังไม่ถูกนะ 65K ก็ยังไม่ถูก 30,000 ก็อันนี้น้อยไป 59,000 อุ้ย 59,000 นี่คือก็ถือว่ามีความใกล้เคียงระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเฉียดไปประมาณ 2,000 บาทนะ เพราะว่ายอดเราเนี่ยประมาณ 57,000 นะครับ อันนี้คือเดามา 59,000 นะครับ ก็ถือว่าเฉียดไปประมาณ 2,000 นะ ถ้าเกิดไม่มีคนได้มากกว่านี้ก็คือน่าจะได้นะครับสำหรับคุณวิหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ 70,000บวกครับ อันนี้ยังไม่ถูกนะครับแสนบวกนี่คือมากไปนะน้องชายนะ มากไป 28,000น้อยไปนะครับ อันนี้นะ 83K อันนี้ก็ยังไม่ถูกนะครับ 45,000อันนี้ก็น้อยไปนะ อันนี้คือเป็นคำถามนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ทำไมบี้ซันนี่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับผมเป็นคำถามเนาะ 80K อันนี้ก็ยังไม่ถูกนะครับ มากไปนะ 85K อันนี้มากไป อันนี้คือคำถามไม่เกี่ยว 68,000 แบงค์ อันนี้มากไปน้องชายบีมนะ มากไป 53,700 หรือ 200,000 โอ้โหอันนี้มากไปครับผมนะ 200,000 บาทคือเวอร์ไปครับผมนะ 33,333 บาทนี้ยังไม่ถูกนะครับ น้อยไปนะ 59,000 แบงค์ อุ้ย ผมว่านะครับ ตอนนี้คือมี คุณคนแมทธิวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ คุณแมทธิวกับคุณวิเนี่ย ถือว่ามีความใกล้เคียงนะครับ ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเดาอยู่ในหลัก59,000นะครับ กับ59,000 เป๊ะๆนะครับ ก็ถือว่า มีส่วนได้นะครับสำหรับ2คนนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการจะจดชื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ2คนนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวผมทำการจะพาไปดูโพสต์นะครับ ว่าจะมีคนถูกบ้างสำหรับในโพสต์นะครับ โอเคผมนะครับตัดภาพมาดูที่โพสต์ครับผมนะว่ามีใคร เม้นต์มาหรือเปล่าสลับในโพสต์นะ โอเคไปผมนะ เราจะดูตั้งแต่ล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ 25,000ครับ อันนี้ยังไม่ถูกนะครับ 75,000นี้มากไปนะ 50,000เป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับจ่อยหรือเปล่านะ 50,000 ก็ถือว่า ก็เฉียดไปประมาณ 7,000 นะ โอเคอันนี้ 7,700 อันนี้ก็ น้อยไปนะ <laughs> อันนี้น้อยไปเป็นล้านนะโอ้อันนี้ก็เวอร์ไปครับผมนะ 55,000โอ้ยผักขมนี่คือก็ถือว่ามีความเฉียวนะครับ 55,000นะ ก็ถือว่าอ่ะผมให้แล้วกันนะสำหรับผักขมนะ โอเค 45,000อันนี้ก็น้อยไปนะครับ 35,000นี่คือน้อยไปนะ 65,000นะครับ อันนี้มากไปนะ 59,000อุ้ย มีคนเดาเหมือนคุณแมทธิวเลยนะครับ 59,000 เป๊ะๆเหมือนกันนะ โอ้ก็ถือว่าได้นะครับผมนะเซกเตอร์นะ โอเค ตอนนี้คือได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมดูให้ครบก่อนทุกคนแล้วกันนะครับ ว่าจะมีใครได้บ้างแล้วกันเนาะ 53,000 บาท อันนี้ก็คือเม้นซ้ำนะครับ อันนี้นะ จากในคลิปเนาะ 32,000อันนี้น้อยไปนะ 43,000นี้น้อยไป โอเคอะ บทสรุปนะครับสำหรับคนที่ได้ก็คือน่าจะมีประมาณ 5 คนนะครับที่ผมให้แล้วกันเนาะ โอเคผมนะคนแรกนะครับมีเป็นเซกเตอร์ครับผมนะ 59,000นะครับ อย่าลืมเม้น UD ครับผมนะสลับเซกเตอร์นะ มาเม้น UD ในตรงนี้ครับผมนะสลับตอบกลับนะ โอเคอะ ต่อไปผมนะคนที่2นะครับเป็นผักขมนะผักขมก็อย่าลืมมาเม้น UD ด้วยครับผมนะเพราะว่าอยู่ใน มันเขาเรียกว่ามันอยู่ในแบบมันเฉียดสุดแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะ 55,000 ถึงประมาณเกือบ 60,000 นะครับก็ถือว่าเฉียดๆนะก็ถือว่าได้ละกันเนาะเพราะว่าคนอื่นนี่คือมันมากเกินไปอ่ะ โอเค ส่วนจ่อยนี่คือก็น่าจะเป็นคนที่3นะคะสลับตรงนี้นะสลับ50,000จากจ่อยนะ โอเคครับผมนะสลับคนที่4ก็คือเป็นคุณแมทธิวนะครับอย่าลืมเม้น UID กับเลขเซิร์ฟเวอร์มาด้วยครับผมสลับตรงนี้นะอย่าผมทำการจะเติมปองส้ม6คูปองให้ครับผมแล้วก็เป็นเงินประมาณ30 บาทนะครับก็ถือว่า ช่วยประหยัดนะครับสำหรับการกดแพ็คสเต็ป69 บาทได้นิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเคส่วนคนสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นคุณวินะครับ59,484 บาทนะครับก็เป็นคนสุดท้ายนะครับที่จะได้6คูปองนะครับอย่าลืมมาเม้นกันด้วยสำหรับคนที่ผมบอกรายชื่อไปนะครับว่า ได้ครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปการรีวิวแล้วก็ทำการ บอกนะครับว่ามีใครได้คูปองบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้นะก็มีประมาณนี้ครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะขอคลิปนี้สัก100 ถึง150ไลค์นะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม